สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนเวนะจากสายลับภูตอาเซียนนะครับ ก็จะเป็นเวนะในร่างที่ รวมร่างกับ ใครล่ะ เซอร์โทมัส สแตมฟอร์ด แรฟเฟิลนะครับ ชื่อยาวมากคนอะไรก็ไม่รู้ ก็จะวาดเป็นท่ายืนนะครับ ถือแก้วกาแฟ ก็ เป็นท่าที่คิดขึ้นเองอาจจะ วาดแล้วก็จะไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับ แบ่งสี่ไอกากบาทที่หน้าด้วย โครงหน้าเป็นหน้าแหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นคอลงมา ลำตัว ชุดเป็นยังไงเนาะ ชุดตัวอย่างเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็วาดไปแล้วก็ วาดต่อไป เป็นขานะครับ ยืนกลางขานิดนึง แล้วก็ มือข้างนี้ยกขึ้นมาถือแก้วกาแฟ วาดแก้วกาแฟก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วค่อยทำเป็นก้นแก้วมนๆ จะได้วาดง่ายๆ แล้วมืออีกข้างก็ เหยียดลงด้านล่างก็พอนะครับ คราวนี้มาวาดชุดกัน ปกเสื้อเป็นปกตั้งนะครับ เป็นเสื้อสูทที่ปกตั้ง แล้วก็ ผูกโบนะครับ มีเป็นผ้าห้อยลงมา แขนเสื้อนะครับ ถ้วยกาแฟ ตัวนี้ขั้นตอนอาจจะงงๆนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็รายละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทำให้เวลาวาดก็ อาจจะต้องแบบวาดไปคิดไปนะครับ ไม่รู้ว่าถูกไหม แล้วก็เป็นขานะครับ ลงยาวลงมา ขาใหญ่ไป อย่างลบ ลบได้ไหมเอ่ย โอเค ขาลงมาเล็กๆนะครับ แล้ว กางเกงเป็นกางเกงแบบขาเล็กๆนะครับ เป็นสีดำ แล้วก็เป็นเท้านะครับ ข้างนี้เหมือนกัน แต่ว่า ขาข้างนี้อาจจะหันไปด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นส้นเท้านะครับ ให้อยู่ในระดับแบบสูงกว่าข้างนี้นิดนึง เพราะข้างนี้มันยื่นมาด้านหน้า เท้าด้านข้างเราก็จะวาดคล้ายๆเตารีดนะครับ นี่ ส่วนเสื้อก็น่าจะเป็น แหลมลงมาแบบนี้นะครับ ขอแก้ข้อศอกให้ยาวขึ้นนิดนึง มือข้างนี้ก็จะเป็น นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ามือ แล้วค่อยวาดนิ้วอื่นๆอีกนะครับ แบ่งให้ครบ4นิ้วนะ ตรงนี้รวมนิ้วโป้งนี้ก็จะเป็น5นิ้วนะครับ ต่อมาหน้าของ เวนะจะวาดยังไงดีเอ่ย ทรงผมนะครับ อันดับแรกทรงผม จะมีผมตรงนี้ลงมา แล้วก็ตรงนี้ เสร็จแล้วเส้นนี้ก็จะยาวออกมา รู้สึกว่า จะตกกล้องนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็จะเป็น ผิดอีกแล้ว โอ้ยางลบสกปรกนะครับ ทำให้ภาพเลอะ ข้างนี้ก็จะ ลงมาเยอะๆเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีผมที่ ตวัดมาจากด้านหลัง เป็นทรงผมแปลกประหลาดอีกแล้วนะครับ อันนี้เรามาวาดเอาทีหลังนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ ตรงส่วนอื่นๆ ผิดพลาดหรือเป๋ไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึง ไอ้ตรงที่ตั้งนี้ต้องตกกล้องแน่เลย เดี๋ยวเลื่อนลงมาให้นะครับ ผมมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับเวนะ แต่เดี๋ยวลงหมึกน่าจะเห็นชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีผมยาวด้านหลังด้วย คิ้วยาวๆ หลับตานะครับ ดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟ มีขอบตาบนนิดนึงนะครับ ใช้เส้นบางๆวาดเอานะครับ ตรงเส้นนี้ แล้วก็จมูก ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาจะยังไงดีเอ่ย เส้นปากกาที่เส้นใหญ่นะครับ ตัดเส้นรอบนอก เอาเป็นปากกาเส้นเล็กวาดไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ อันดับแรกวาดเส้นนี้ก่อนเลย เพราะว่า มีโอกาสที่พลาดแล้วจะวาดผม เดี๋ยวเรามาวาดกันต่อนะครับ เมื่อกี้แบตหมดนะครับ <coughs> ก็เลยต้อง มีปัญหานิดหน่อย ก็วาดต่อนะครับ สำหรับรูปของ เวนะจากสายลับภูตอาเซียนนะครับ ต่อมาเราก็วาดหัวนะครับ ตัดเส้นทรงผมนะครับ แล้วก็มี ผมที่เป็น โค้งๆขึ้นด้านบน คราวนี้เรามา เก็บรายละเอียดในส่วนของหน้านะครับ แต่ว่า มันมีปกเสื้อ ที่ทะลุขึ้นมา <coughs> บังตรงหน้านะครับ เราก็วาดปกเสื้อลงไปก่อนนิดนึง เสร็จแล้วก็วาดหน้า หน้าก็ให้แหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นคิ้ว เดี๋ยวจะใช้ปากกาที่เล็กกว่านี้นะครับ วาดตรง ส่วนที่เป็นเปลือกตาบน ไม่ใช่เปลือกตาเป็นร่องตา เพราะว่า ตัวเวนะของเราหลับตาอยู่นะครับ จมูก โด่งๆหน่อย แล้วก็ปาก ตอนนี้โครงหน้าของเวนะก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาวาดลำตัว กลับมาใช้ปากกา 0.5 นะครับ อันนี้เป็น ส่วนที่เป็นหูกระต่ายนะครับ เป็นชุดสูท ในแบบที่พวก ขุนนางหรือชนชั้นสูงของอังกฤษ หรือฝรั่งเศสไม่รู้นะครับ ก็คือพวกฝรั่งจะใส่ชุดประมาณนี้กันนะครับ มือตรงนี้เราจะวางล่างเอาไว้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ วาดได้ง่ายนะครับ สำหรับน้องๆบางคนที่ ยังวาดไม่ค่อยแม่นก็ ขอให้ร่างดินสอก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ภาพที่ ถูกใจมากขึ้น อันนี้เป็นแก้วกาแฟ นี่ก็เป็นมือถือแก้วนะครับ ก็เป็นเสื้อแขนยาว มีแขนเสื้อห้อยลงมานิดนึง แล้วก็นี้เป็นข้อศอก แล้วก็ ตัวเสื้อนะครับ ลงมา เป็นขากางเกงนะครับ แล้วก็เป็นเท้า ขากางเกง เสื้อ แล้วก็รองเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพวาด เวนะจากสายลับภูตอาเซียนนะครับเป็นรูปที่ไป รวมร่างกับทันเซอร์อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้ น้องๆที่เป็นแฟนๆที่คอยติดตามการ์ตูนเรื่องสายลับภูตอาเซียนก็ ลองหัดวาดรูปเวนะดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะนะครับสำหรับคนที่ อยากจะโชว์ผลงานหรือว่าอยากจะพูดคุยกันก็ไปที่ Facebook Group นะครับ ชื่อวาดการ์ตูนกันเถอะเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ